สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงของชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนก็ได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นพลังงานบวก สิ่งที่ฟังแล้วมีความสุขนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ค่อยปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นไกด์ไลน์ได้ ทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความสุขได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โชคลาภนะคะ การงานค่ะ พลังงานใบแรกค่ะ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะคะ ก็แบบเด็กๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยไต่เต้านะคะ คือบางครั้งนะคะ อาจจะเพิ่งเข้าไปทำงานใหม่ๆนะคะ แม้ว่านะคะ แม้ว่าท่านอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูง แต่ว่าท่านเพิ่งเข้าไปตรงนั้นนะคะ ก็ค่อยๆขยับนะคะ ค่อยๆพัฒนาไป เหมือนกับว่าบอกว่าให้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี เรียนรู้หน่วยงานนั้นก่อนนะคะ ส่วนน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะ ที่เพิ่งจบ หรือว่าใครก็ตามที่เพิ่งหางานนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ เด็กถือถ้วย เพราะว่าเด็กถือถ้วยนี้เป็นเด็กขยัน เป็นเด็กเก่งนะคะ นี่มีความกตัญญูกตเวที เพราะว่าเสื้อดอกบัวนี่หมายถึงความกตัญญูนะคะ ท่านก็คงเป็นที่เอ็นดูของทุกๆคน เพียงแต่ว่าต้องนะคะ ต้องขยับไปทีละขั้น step by step นะคะ ค่อยๆไต่เต้าไปค่ะ ใบต่อมาค่ะ Four of Swords บางท่านนะคะ ถ้าขึ้นสี่ดาบนี้นะ อาจจะอยู่ในช่วงที่การงานหยุดหยุดชะงักนะคะ เหมือนกับว่าท่านเหนื่อย ท่านท้อ ท่านอาจจะนะคะ ท่านอาจจะออกจากงานที่ท่านเคยทำมา แล้วตอนนี้ท่านต้องการหาเวลาพักผ่อนนะคะ เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ เหนื่อยนักก็พักซะก่อนนะคะ เราค่อยเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ใบต่อมาค่ะ Judgment Judgment นี้เป็นไพ่ของการประกาศข่าวดีเลยนะคะ หลังจากพักผ่อนแล้วนะคะ ท่านก็จะได้รับข่าวดีนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่ว่างงานตกงานนะคะ หรือว่าท่านที่เหนื่อยที่ท้อนะคะ ท่านไปพักผ่อนซะนะคะ แล้วไม่นานท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ก็คือ Judgment นะคะ Judgment นะคะ บอกว่าท่านกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ ซึ่งแถวนี้อาจารย์เปิดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านไหนที่ตกงาน ท่านไหนที่ว่างงานนะคะ ท่านกำลังจะได้งาน แล้วก็เป็นงานที่ดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงดีๆกำลังเข้ามานะคะ อาจจะเคยเหนื่อย อาจจะเคยท้อนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ ท่านจะประสบผลสำเร็จ ท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังนะคะ แล้วเรื่องการเงินราคาเป็นไงบ้างคะ พลังงานใบแรกค่ะ Queen of Cups นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ก็เงินก็มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ไพ่ใบนี้ราชินีก็คือเป็นคนที่รู้จักเก็บนะคะ ราชินีเหมาะมากนะคะ ถ้าเป็นท่านหญิงนะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ เป็นแม่ศรีเรือน เงินทุกบาททุกสตางค์เหลือหมดค่ะ ถ้าท่านชายนะไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าได้แม่บ้านแบบนี้นะคะ ท่านจะมีความสุขมากในเรื่องการเงิน รับรองว่าเงินไม่รั่วไหลนะคะ ใบต่อมาค่ะในเรื่องการเงินนะคะ Six of Cups การเงินของท่านนะคะ นอกจากว่านะคะท่านจะมีเงินโดยโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ คือฐานชีวิตท่านอาจจะมาดีนะคะ และนอกจากนี้ท่านยังมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือนะคะหกถ้วยเป็นการช่วยเหลือเป็นการเกื้อหนุนจากบุคคลที่อยู่รอบข้าง หรือว่าจากเพื่อนจากคนที่ท่านไปติดต่องาน หรือว่าจากคนที่เคยผูกสมัครรักใคร่กันนั่นแหละนะคะ ท่านจะได้รับข่าวดีตรงนั้นนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Wheel of Fortune นี่เป็นกงล้อชีวิตกงล้อสมบัติเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ท่านมีโอกาสได้บ้านรถที่ดิน ทรัพย์สินมรดกนะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune นี้หมายถึงไพ่แห่ง กงล้อชีวิตกงล้อสมบัตินะคะ ท่านอาจจะได้มรดก หรือว่าท่านอาจจะได้รถใหม่ที่ดินสักแห่งหนึ่งที่ท่านหมายปองไว้ว่าอยากได้อย่างนี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ นอกจากท่านจะมีเงินเก็บอยู่แล้วนะคะ ท่านยังมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือ และการเงินของท่านนั้นก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ ส่วนในเรื่องความรักล่ะคะสำหรับท่านมีคู่นะคะ ท่านที่มีคู่ค่ะ Four of Cups สี่ถ้วยนี้เป็นความรักที่ไม่ได้ดังใจรักที่ไม่สมหวังนะคะ คนที่เรารักเขาไม่รักเรา แต่คนที่เราไม่รักเขามารักเรานะคะ มันตรงข้ามนะคะ ที่เราอยากได้ไม่ได้ แต่ที่เราไม่อยากได้เนี่ยมาจังนะคะเนี่ยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ใจนะคะสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ หรือมองในอีกแง่หนึ่งนะคะ ความรักของท่านครั้งนี้กำลังจะ เริ่มจะมีเรื่องมีปัญหาทะเลาะกันนะคะมีเรื่องงองแงงงองแงงกันขึ้นมาแหละนะคะ รู้สึกว่าคนรักทำอะไรให้ผิดใจทำอะไรที่ไม่ได้ดังใจเราทำไม่ตามที่เราต้องการนะคะ เขามาง้อไหมง้อนะนี่ยื่นถ้วยให้นะคะ มาง้อมาพูดนั่นพูดนี่แต่ท่านก็ยังนิ่งเฉยก็ยังงอนอยู่นะคะ แล้วต่อไปจะเป็นอย่างไรคะ Two of Cups สองถ้วยค่ะถึงจะทะเลาะกันนะคะ งอนกันยังไงก็จะกลับมารักกันนะคะ สองถ้วยเป็นการยื่นความรักให้กัน ยื่นความผูกพันให้กัน เป็นคู่รักกันนะคะ มีโอกาสถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา อ้าวสุดท้ายค่ะ Three of Pentacles นะคะ ความรักของท่านนะคะ นอกจากท่านสองคนจะรักใคร่กันแล้วนะคะ ยังมีแรงเชียร์นะคะ จากเพื่อนนะคะ จากญาติ จากคนสนิทนะคะ รู้สึกว่าแรงเชียร์เยอะมากนะคะ หรือไม่ก็ท่านอาจจะมีแม่สื่อแม่ชักนะคะทำให้ท่านสองคนนี้ได้รู้จักผูกสมัครรักใคร่มาถึงวันนี้ค่ะ ถือว่าความรักของท่านดีนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกัน ก็จะมีคนมาช่วยเคลียร์ มีคนมาช่วยแก้ปัญหานะคะ คนโสดล่ะคะใบแรกค่ะ The Fool คนโสดนี่ก็ยังรักท่องเที่ยวรักอิสระเสรีอยู่นะคะ ยังไม่อยากผูกพันยังไม่อยากผูกมัดกับใครนะคะ The Fool คืนนี้บอกเลยว่าชีวิตนี้สุขมากนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ก็คือมีความสุขนะมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่มี มีความสุขกับสิ่งที่เป็นนะคะ ถ้าพูดเรื่องความรักก็มีก็ได้ ไม่มีก็ได้จะประมาณนี้นะคะ แล้วมีคนเข้ามาไหมนะคะ Page of Wands มีนะคะ เด็กถือไม้เท้านี่ มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับคนโสด เข้ามาแล้วเป็นไงคะ Three of Wands ท่านก็ยังไม่สนใจอยู่ดีนะคะ เหมือนกับว่าท่านให้ความสำคัญในเรื่องการงานนะคะ สามไม้เท้าเป็นเรื่องการงาน หรือไม่ก็ยังให้ความสำคัญที่เรื่องการเรียนนะคะ น้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะ มุ่งเป้าไปที่การเรียน จุดมุ่งหมายสำคัญคือเรื่องการเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาไหมมีนะคะ แต่ท่านอาจจะ ให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่าที่จะมาสนใจว่ามีใครมาสนใจเราบ้าง มีใครเข้ามาทัก มีใครทักแชททักไลน์เข้ามาบ้างประมาณนี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าไปได้เรื่อยๆ ยังไม่จริงจังอะไรค่ะ ต่อไปค่ะ โชคลาภนะคะ Ten of Wands โชคลาภนี้ยังไม่มีนะคะสิบไม้เท้านะคะสิบไม้เท้ายังเป็นการที่ต้องทำงานนะคะ เงินก็ยังมาจากการทำงานค่ะ สุดท้ายค่ะ สุขภาพค่ะ Ace of Swords สุขภาพนี้ก็แข็งแรงดีนะคะ แต่ว่านะคะอย่าเคร่งเครียดกับเรื่องงานมากเกินไปนะคะ ถ้าท่านให้ความสำคัญกับเรื่องงานหรือว่า มุ่งมั่นมากเกินไปนะทำอะไรก็ต้องสำเร็จทำอะไรก็ต้องได้ดังใจนะท่านอาจจะสุขภาพเสื่อมได้หรือว่าทรุดโทรมได้นะคะเพราะฉะนั้นก็หันมาให้ดูแลตัวเองนะคะออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะทำงานก็ทำตามศักยภาพของตัวเองนะคะอย่าอย่าโหมงานหนักมากเกินไปค่ะ ต่อไปนะคะไพ่แนะนำจะแนะนำว่าอย่างไรนะคะ Nine of Pentacles นะคะเก้าเหรียญค่ะดูนะคะว่าผู้หญิงคนนี้อยู่บนกองเงินกองทองเลยนะคะไพ่แนะนำว่าท่านมีพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะชีวิตท่านมีพร้อมแล้วนะคะท่านมีความสุขจงมีความสุขกับสิ่งที่ท่านมีมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะไพ่แนะนำอีกใบนะคะ Woman holding a heart ไพ่ใบนี้นะคะถ้าสำหรับท่านชายนะคะจะแนะนำว่านะคะถ้าท่านเคยอกหักเสียใจนะคะหรือว่าท่านอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้ดังใจแบบนี้นะคะผู้หญิงคนที่ท่านคบอยู่ตอนนี้แหละนะคะหรือว่าคนรักของท่านตอนนี้แหละคือคนที่จะมาเยียวยานะคะเยียวยาให้ท่านมีความสุขนะคะเยียวยาจิตใจของท่านแต่ถ้าเป็นท่านหญิงนะคะผู้ผู้หญิงถือหัวใจคนนี้นะคะเนี่ยเป็นรูปผู้หญิงถือหัวใจจะบอกว่าเป็นช่วงที่ท่านจะต้องเปิดนะคะเปิดความจริงเปิดเผยหัวใจตัวเองนะคะรักก็บอกว่ารักนะคะและนอกจากนี้ยังบอกว่าเป็นช่วงที่ท่านพบกับความสุขความสงบนะคะเพราะฉะนั้นที่ทะเลาะกันตรงนี้ไม่เข้าใจกันตรงนี้ไพ่จะแนะนำว่าให้เปิดนะคะเปิดจิตเปิดใจคุยกันนะคะ ท่านมีความสุขกับความรักของท่านก็จริงแต่ท่านยังไม่เปิดใจคุยกันก็ให้เปิดใจคุยกันนะคะและอีกอย่างนะคะถ้าหากว่าท่านมีปัญหาอะไรนะคะท่านจะมีเพื่อนมีคนคอยดูแลมีคนคอยแนะนำนะคะมีคนคอยปลอบใจก็ลองไปหาเพื่อนนะคะหาเพื่อนหาคนที่รู้ใจนะคะถ้ามีปัญหาก็ลองไปพูดไปคุยกันอาจจะทำให้ท่านสบายใจขึ้นนะคะ สำหรับการพยากรณ์นะคะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะชาวราศีมิถุนนะคะ ท่านที่เกิด สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะอาจารย์ได้พยากรณ์จบลงไปแล้วนะคะอาจารย์สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องการงานค่ะ ท่านกำลังจะมีงานเข้ามานะคะท่านที่ว่างงานตกงานก็จะได้งานส่วนบางท่านอาจจะเพิ่งเริ่มขยับงานเพิ่งเริ่มเข้าไปในตำแหน่งที่อาจจะเหมือนการเริ่มต้นนะคะตำแหน่งที่ยังไม่ยิ่งใหญ่อะไรแต่ท่านจะก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตแน่นอนนะคะเรื่องการเงินยิ่งสุขสมบูรณ์นะคะการเงินท่านมีโอกาสได้บ้านทรัพย์สินมรดกทุกอย่างรถที่ดินมาพร้อมนะคะความรักท่านที่มีคู่นะคะก็อาจจะไม่ได้ใจทะเลาะกัน มีเรื่อง ต่างๆเข้ามานิดๆหน่อยๆนั่นแหละเรื่องนั่นเรื่องนี้ทำให้ งอนกันแต่ว่ายังไงท่านก็กลับมารักกันอยู่ดีส่วนคนโสดก็คงต้องใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะท่านยังต้องการใช้ชีวิตโสดค่ะไพ่แนะนำก็บอกว่าท่านมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะนำความสุขนำความพร้อมที่ท่านมีมาเติมเต็มให้ชีวิตของท่านสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะแล้วก็อีกใบนะคะผู้หญิงถือหัวใจนะคะท่านชายคนที่อยู่กับท่านตอนนี้แหละคือคนที่จะดูแลท่าน เยียวยาหัวใจของท่านเวลาท่านเศร้าท่านเหงาส่วนท่านหญิงนะคะ ให้เปิดใจคุยกันมีอะไรให้พูดให้คุยกันนะคะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็นะคะก่อนที่จบนะคะอาจารย์ขอกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันและท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ